สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับการทดสอบนะครับ เอาสเปคคอมในห้องนอนมาใส่เจ้า Aorus สองศูนย์แปดศูนย์ Super แปดกิก ไฟสวยๆ อาร์ จี บี แจ่มๆแบบนี้นะครับ ผมนี่ชอบสะสมของดีด้วยนะครับ จัดไปนะ เก็บไว้ตัวนี้นะครับ ขอเปลี่ยนไฟหล่อๆหน่อยได้ไหม อันนี้หล่อสุดชอบ โอ้ยไฟ อาร์ จี บี มันหล่อจริงว่ะ ประทับใจทุกครั้งนะครับที่ได้เล่นตัวนี้ อ่ะ อ่ะ Plague Tale Requiem Requiem นะครับ จะเป็นอย่างไร สเปคคอมห้องนอนที่ผมใช้นะครับ ซี พี ยู Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ RAM สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ เมนบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Steel Legend จอ Acer ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ตรงนี้ เพจของเราการ์ดจอ Aorus สองศูนย์แปดศูนย์ Super วี RAM แปด กิก ไฟสวยที่สุดในชีวิตผมเท่าที่เห็นการ์ดจอมา ไม่เคยเห็นการ์ดจอตัวไหนสวยขนาดนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์หรือว่าเรื่องไฟ อาร์ จี บี ที่ เทคโนโลยีสุดยอดมาก รักเลย Aorus นี่ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำการ์ดจอใน gen อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน ได้สวยขนาดนี้คือจนวันนี้มันก็ยังสวยที่สุดเท่าที่ผมดู ไม่ว่าจะเป็น Aorus ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ในยุคใหม่เนี่ย Master Master อะไรเขาอะ มันก็ยังสู้ทรงนี้ไม่ได้ทรงนี้มันหล่อกว่า เพราะว่าไอ้พวก Aorus Master ตัวที่มันอยู่ gen ห้า มันทำทรงเรียบๆเกินเนี่ยโครงมันอะเออไอเนี่ยตัวเนี้ยมันทำทรงยากมันทำเท่อะ ทำทรงแบบเป็นลายแฉกแฉกแบบมีความเป็น gaming จ๋าคือมัน perfect มาก ผมชอบที่สุดละซีรีส์ สองพัน อาร์ ที เอ็กซ์ สำหรับ ตระกูลของ Aorus Extreme อะไรพวกเนี้ยหล่อมากครับ มาครับ เดี๋ยวเข้า option เลยฮะ จะได้เฟรมเท่าไหร่ครับ Full เอช ดี ปรับสุดนะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ Super นะครับ Full เอช ดี เต็มจอ VSync ปิดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี แอล เอ เอ อุ้ยสุดหมดแล้วดีกว่า Motion Blur เปิดไปแล้วกันนะครับ ทุกอย่าง Ultra หมดแล้ว Normal Ultra เต็มๆ อ่ะอุ้ยสุดหมดแล้วเหรอ อ่ะไป อ่ะ Plague Tale Requiem Requiem ภาพสวย เป็นเกมที่ผมยังใช้ test อยู่เสมอ เพราะว่าบรรยากาศแสงสี มันทำได้ดีอ่ะเพื่อนๆ มันก็ต้อง test ต่อไปของมันดีไง พื้นผิว วิ่งเหยาะๆเดี๋ยวจะวิ่งแบบ speed นะครับ frame rate ห้าเก้าหกสิบครับ เล่นได้อย่างแน่นอน มี ห้าสิบสอง ห้าสิบ ให้เห็น ทุ่งลาเวนเดอร์ สีม่วงๆแบบนี้ เล่นได้ครับ frame rate ห้าสิบถึงหกสิบ เมื่อกี้มี สี่สิบเก้า เห็นทีหนึ่ง แต่ก็ยังอยู่ใน range ที่เล่นได้ เพราะว่านี่คือเกมมุมมองบุคคลที่สามนะครับ ประมาณแบบ Tomb Raider เราจะเห็นตัวละครที่โดนซูมออกไปไกลตัวนิดนึงก็ดีอ่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ อ่ะ Plague Tale Requiem Requiem ก็ได้อ่ะ Resident Evil เอาชื่อไปตั้งแล้วภาคใหม่ Resident เก้า Requiem Resident Requiem Requiem อะไรเนี่ย การ์ดจออุณหภูมิ เจ็ดสิบหก ถือว่าเย็นแหละนะครับสามใบพัดไฟ อาร์ จี บี โอ้โหการ์ดจอทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเกมนี้ นี่ Full Full เอช ดี เองนะครับเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอครับ ถ้าเจอ สอง เค สี่ เค จะเป็นยังไงเนี่ย เฟรมตกไหม ผมก็ไม่แน่ใจ กินไฟไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เมื่อกี้แวบๆ โดดไปโดดมานะครับ ซี พี ยู ทำงานนิดหน่อย clock วิ่งอยู่ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์กินไฟ ร้อย วัตต์เศษแรมใช้ไป สิบห้า กิกะ สิบสี่ เศษ อ่ะ ประมาณนี้ a plaguetale Requiem Requiem เล่นได้ลื่นไหล สบายๆ เฟรมอาจจะไม่มากนัก อยู่แถวๆหกสิบ ต้น มี สี่สิบเก้า ต่ำสุดที่ผมเห็น เจอกันเกมหน้าครับผม